สวัสดีครับ วันนี้ก็จะสาธิตการใช้โปรแกรม camtasia ในการตัดต่ออย่างเร็วๆนะครับ ก็เริ่มต้นเราจะมาดูว่าเสียงรบกวนหรือเปล่า สอง มีขนาดเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นขนาดเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีการตัดคลิปที่ไม่ต้องการออกนะครับ ก็คือเป็นช่วงเวลาบางช่วงนะฮะ สุดท้ายเราก็จะมาดูเรื่องของการแทรกโลโก้ครับ ก็จะไปที่โปรแกรม camtasia นะครับ ที่เปิดทิ้งไว้ เมื่อมาถึงปุ๊บเราก็จะนำคลิปเข้ามานะครับ media เข้ามาก็ import media ผมจะเลือกโลโก้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกคลิปเป้าหมาย สอง คลิปมาเปรียบเทียบให้ดูครับ คลิปนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมีขอบดำด้านบนนะฮะ ปกติการบันทึกคลิปต้องมีการ set Windows ให้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของ resolution ถ้าเรากำหนดขนาดไม่ตรงก็จะมีขอบดำขึ้นมาขอบบนล่างบ้าง ขอบซ้ายขวาบ้างนะครับ แล้วแต่หน้าตาของ Windows แต่ละเครื่องไป ผมเลือกตัวนี้ครับ ที่ไม่มีขอบเรียบร้อยแล้ว แล้วเราตั้งไว้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ที่เราต้องการใช้งานนะครับ ผมก็เลือกไป Add to Timeline Add Playhead นะครับ มาละ เสียงก็จะเข้ามาพอดีในคลิปนี้ ไม่มีการเล่นตัววิดีโอบนคลิปเสียงก็เลยไม่เห็นว่าต่างกันอย่างไรนะครับ ในสองแท็บนี้ จากนั้นเราก็มาสิ่งที่ต้องเช็คคือขนาดถูกต้องครับเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เรื่องต่อมาคือฟังเสียงนะครับ ถ้าเราฟังเสียงแล้วมีปัญหานะครับ นี่เป็นคลิปฝึกทดสอบนะครับ ก็จะไล่สคริปไป ถ้ามีปัญหาเราจะเข้ามาที่ Audio ครับ แล้วก็เลือก Enable Noise ปกติให้มาคลิกครับ เพราะมันจะตัดเสียงรบกวนนะ แม้เราจะไม่ได้ยิน ผมจะเลือก Auto Noise Training นะครับ ก็จะทำให้เสียงแม้แต่เสียงแอร์ก็หายไปครับ จากนั้นเราก็ลงมาเลือกที่ Volume Up เป็นการเพิ่มระดับเสียงนะครับ ถ้า Volume Down ก็ไม่เพิ่มนะฮะ ถ้าเสียงดังพอแล้วนะครับ ผมก็จะเพิ่มมาให้เสียงมันดังๆขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ จะมีระหว่างที่เรากด Volume Up Volume Down ก็จะมีการเปลี่ยน ทดสอบฟังดูได้นะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรครับ ก็เรื่องของแล้วก็เลือก Enable Volume Leveling ก็แก้ปัญหาเรื่องของการที่เราใช้เสียงแรงเบาก็ปรับเสียงมันเท่ากันนะครับ ระดับเสียงครับ สองจุดนี้สำคัญนะครับ ก็ปรับเสียงเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ตัวคลิปนะฮะ เช่นผมพูดดังไปเบาไป เช่นช่วงนี้อาจจะหยุดพูดไปนะครับ ถ้าช่วงไหนหยุดพูดเราก็จะเลือกตัวนี้ฮะ เลือกช่วงนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาใหม่ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิก ถ้าเรามาที่จุดนี้เริ่มต้นของเราเห็นว่าตรงนี้ว่างนะฮะ แสดงว่าไม่ได้พูดนะครับ เราก็ลากสีแดงจุดสีแดงนี้ออกมาจนถึงจุดนี้ สังเกตนะครับ จุดนี้ถ้าเราคิดจะลบทิ้งก็คือเรียกว่ากดปุ่มคัดเท่ากับการลบทิ้ง หายครับช่วงที่ต้องการฮะสังเกตกันไหมครับ ตัวต่อมาช่วงสั้นๆช่วงนี้นะครับช่วงสั้นๆช่วงนี้ ถ้าผมเลือกนะฮะที่จะตัดผมก็จะลากจุดแดงออกมานิดนึงนะครับ ช่วงนี้เราก็จะตัด พอเราเลือกเสร็จปุ๊บสามารถทดสอบเพลย์ได้ครับอ่าช่วงนี้ไม่มีใครพูดจริงๆ ไม่มีครับ เราก็จะกดปุ่มคัดหายไปแล้วครับ สังเกตใช่ไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมสงสัยว่าช่วงนี้มีใครพูดอะไรหรือเปล่านะครับ ลองฟังดูก่อนอ๋อ คลิกอย่างเดียวเลย เสียงคลิก แต่สไลด์เลื่อนเราก็จะไม่ทำอะไรนะครับ เราก็จะไม่ทำอะไร ก็ปล่อยไปนะครับเป็นเรียบร้อยครับ คราวนี้เรื่องเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้กลับมาที่โลโก้ ถ้าเราต้องการแทรกโลโก้เข้าไปในคลิปนะฮะ กลับมาที่ต้นสไลด์ก่อนนะครับ ถ้าต้องการแทรกโลโก้แล้วก็มาคลิกขวาที่โลโก้ แล้วก็คลิก add to timeline at playhead มันก็จะขึ้นมาเป็นแท็กที่ สาม ต้องการให้โลโก้แสดงทั้งสไลด์แล้วก็ต้องลากไปจนจบสไลด์ของคลิปทั้งหมดนะฮะ เรียบร้อย โลโก้ก็แสดง เสร็จแล้วถ้าเรากดเลือกจุดสี่เหลี่ยมนี้นะครับ มันจะไปกลายเป็นการ crop เราต้องกดปุ่ม alternate ด้วย มันจะเป็นวงกลมนะฮะ อันนี้เราเรียกว่าการ resize ลดขนาดเรียบร้อยครับ แล้วดึงขึ้นมาไว้ด้านบนมุมบนขวา เป็นอันแทรกโลโก้เรียบร้อยนะครับ สามารถปรับขนาดได้นะฮะ เวลา play นะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปฝึกทดสอบนะครับ ก็จะไล่ skip ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีเสียงครับ อันนี้ก็เป็นการสิ้นสุดการตัดต่อ ผมก็จะรวมเรื่องของการตัดบางช่วงของคลิปนะครับ ด้วยการย้ายตัว marker ไปนะครับ แล้วก็เลือกสีแดง เรื่องจุดนี้ไม่เอานะครับ แล้วก็กดปุ่ม cut ตรงนี้ครับ ส่วนเรื่องโลโก้ก็ใช้คลิกขวานะครับ แล้วก็ add จากนั้นเราก็มีการย้ายตำแหน่งนะครับ ย้ายตำแหน่งตรงนี้ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นการ crop นะฮะ แต่ถ้าเป็นวงกลมคือกด alternate ปุ่ม alternate บนคีย์บอร์ด สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับทำให้ขนาดเปลี่ยนไป ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ